นี่
วนมา
บอกวิชารวยเขาหน่อยสิวิชารวยก็มีวิชารวยเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวนี้ฮะถ้าใครได้เต็มกำลังแล้วยังมีความคล่องตัวในทางโลกผมมีเทคนิคอย่างนี้นะครับ ให้เราถอดเต็มกำลังได้หรืออารมณ์ไหนที่ดีถอดเต็มกำลังแล้วไปท่องคาถาเงินล้าน ไม่ต้องไปสวรรค์นรกไว้ก่อนเพราะวันนี้เราตังค์ไม่มีใช้เราลำบากอยู่ท่องคาถาเงินล้านก่อนผมเล่าประสบการณ์นะครับ ผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมไม่เคยขอเลย โง่มากเดี๋ยวผมจะเล่าโง่แหละ ทุกอย่างหวังผลเพื่อพระนิพพาน ใช้กำลังตัวเองหมดเลย ไม่เคยขอพระพุทธเจ้าเลย ไปทุกอย่างสู้ โอ้โหโคตรลำบากเลยกินอยู่ก็ลำบากทำงานก็มีแต่คนกลั่นแกล้งลำบากมาก ทุกข์เสร็จปุ๊บ สภาพนี้พี่คนบอกเราต้องขอเสร็จปุ๊บผมก็เลยใช้ทำไง เขาบอกว่าถ้าท่องสมาธิสูงๆเราท่องคาถาเงินล้านจะอานิสงส์เร็วเราได้เต็มกำลังนี่ถอดไปเลยเต็มกำลังแล้วไปท่องคาถาเงินล้านอันนี้คือถามว่าเรามีกิเลสไหมไม่นะแต่เราท่องเพื่อความคล่องตัวเรามาเนี้ยถ้าเรายังติดเรื่องปัจจัยเราจะมานั่งกันนี้ได้ไหมนะครับความคล่องตัวเราคล่องเพื่ออะไรทุกคนวันนี้อธิษฐานขอพระนิพพานหมด เราไม่ต้องการ ไป มีความร่ำรวยให้คนสรรเสริญนินทาเราไม่มีแล้วล่ะผมเชื่อหลายๆคนไม่มีถ้าใครมีก็กำลังใจผมว่าต้องเปลี่ยนนะครับซึ่งการที่เราไปเต็มกำลังท่องคาถาเงินล้านเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ บริษัทผมพรุ่งนี้จับทองคำรางวัลที่หนึ่งผมอยากได้ทองให้แฟน ทำไงวะฮะผมถอดเต็มกำลังไปเลย คำว่าเราขี้โกงไม่ใช่นะเราไม่ขี้โกงนะเราถอดไปเต็มกำลังเสร็จผมเข้าล่าง ท่องคาถางานเสร็จเข้าล่างปุ๊บสามจบเข้าล่างแล้วไม่ต้องท่องเยอะเข้าล่างเสร็จปุ๊บ ผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้ทองคำเป็นของผม วันรุ่งขึ้นจับผมก็ได้ทองคำ เพราะว่ามันเป็นสมาธิที่สูงมากและเวลาเราท่องคาถาเงินล้านถ้าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคนที่ไปเต็มกำลังก่อนนะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะเล่าอารมณ์ไหนที่จะให้ได้
เขายังอยากรวยกันอยู่เลยยังเล่าไม่จบอ่ะ
ทีนี้เวลาเราออกไปเต็มกำลังใช่ไหมครับเราท่องคาถาเข้าล่างเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาท่องเราต้องนึกอย่างนี้นะครับให้อนุภาพเราต้องเข้าใจอย่างว่าคาถาที่เราเจอเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในตำรา เก่ามั่งใหม่บ้างก็เป็นตำราเขียนมาแต่คาถาเงินล้านเนี่ยเป็นคาถาที่สุดยอดเพราะอะไรปะ กว่าจะได้มาครบกระบวนการเนี่ยยากมาก ตั้งสมัยหลวงปู่และหลวงปู่ปามาแล้วหลวงพ่อมาได้ ช่วงละท่อนช่วงละท่อนช่วงละท่อนแล้วต้องไปเอาตรงนู้นมาท่อนกว่าจะได้ครบเนี่ย เพราะนั่นเบื่อผมแล้ว
ไม่ได้เข้าห้องน้ำเฮ้ย
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยนี่ผมจะให้เห็นคุณค่าของคาถาเงินล้านนะผมพยายามบิ้วก่อนให้เห็นว่า ยังไงนะครับแล้วคาถาทุกคำเนี่ยหลายๆคำเนี่ยวลีบางวลีบางประโยคเนี่ยเป็นของพระปัจเจกนะพระปัจเจกท่านเปล่งมาจากวาจาท่าน
นั่งสบาย
ผู้เจ้าบอกมาของพ่อจากปากท่าน ความศักดิ์สิทธิ์เห็นดูแล้วกันขนาดคาถาที่ได้มาจากแต่เก่าก่อนเนี่ยเขายังมาใช้งานและได้ผลแต่นี่อะไรนี่เขามาจากปากของพ่อเราว่าโชคดีมากที่รู้จักคาถาเงินล้านแต่บางคนเนี่ยเวลาท่องนะผมทำอารมณ์ยังไงนะฮะ ผมเปล่งให้ดังทั้งจักรวาล ถ้าอยากให้ได้อนุภาพหรือผลเร็วนะเปล่งให้ดังจักรวาลให้ตัวหนังสือเป็นแก้วอยู่แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนเปล่งให้ดังก้องทั้งจักรวาลเลยเวลาผมไป ท่องไปเต็มกำลังเนี่ยผมจะท่องให้เปล่งให้ทั้งดังทั้งจักรวาลเพราะอะไร เวลาความเป็นทิพย์เนี่ยเวลาเราเปล่งเนี่ยมันเหมือนอภิญญา พลังมันจะมหาศาลเปล่งไปเลยนะครับ ถ้าผมถอดไปท่องคาถาเงินล้านผมเตรียมรับเงินแสนเงินล้านได้เลย ถ้าเรามีความอย่างที่ผมอะศรัทธาแต่ละผมเนี่ยศรัทธาพระพุทธเจ้าเนี่ยศรัทธาสูงสุดแต่เราไม่ได้ศรัทธาในคนบางคนที่เรายังไม่รู้แต่เราศรัทธาพระพุทธเจ้าเนี่ยศรัทธาให้ปี๊ดไปเลยปี๊ดหมายถึงว่าให้สุดไปเลย ถ้าเราศรัทธาพระพุทธเจ้าสุดแล้วเนี่ย กำลังใจเราจะฟูฟูแล้วเวลาการปฏิบัติเราจะได้ผล นี่คือวิธีการของผมนะผมอาจจะเป็นฝึกแบบโง่ๆคิดแบบโง่ๆแต่ทุกอย่างเนี่ยผมทำมา อย่างเต็มกำลังเหลือแล้วผมบอกแล้วผมไม่ได้ออกประเภท สาม หาครั้งหาผมออกแบบถ้าผมจะออกผมก็ออกนะครับแต่ผมมาเริ่มพิจารณาว่าออกไปเนี่ยเราไปโอเคเบื่อแล้วแต่เราต้องมากลับดูเรื่องของสังโยชน์ของเราตัวเราเรื่องศีลเรื่องอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ โอเค อารมณ์ที่ไม่เต็มกำลังอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับอย่างน้อยนี้นะครับวิธีการนี้เวลาผมจะออกจากบ้าน ผมเนี่ยทุกคนจะต้องท่องคาถาเงินล้านและหยอดบาตรถูกไหมครับเพราะเราถูกสอนมาว่าเราต้องเกาะบุญตลอดและสังฆทานวิหารทานชำระหนี้ส่งทุกเช้าเราต้องหยอดอย่างน้อย1 บาทเพื่อให้เราติดบุญเกาะบุญเพราะตรงนี้มันจะเป็นกำลังให้เราเวลา เราพลาดเจ้ากรรมนายเวรอะไรเนี่ยมันจะเข้าได้ยาก นะครับ ทีนี้ เมื่อเรา ท่องนี้เราทุกชุมเชื่อเลยทุกคนเนี่ย จับภาพพระพอได้กันอยู่ ถ้าวันนั้นนะออกจากบ้านและจับภาพพระพุทธเจ้าหรือองค์สมเด็จหรือพระองค์ไหนก็หรือพระองค์พ่อที่ไม่แวบเนี่ยไม่แวบไม่ถึงว่าไม่แวบขึ้นมาหน่อยนะห้ามออกจากบ้านอย่าเพิ่งออกเสียเวลาอีกนิดนึง เอาอารมณ์ให้ดีใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่เอาให้แวบถ้าแวบปุ๊บ หมายถึงว่าจับองค์สมเด็จนะครับแวบขึ้นมาถ้าจับไม่ได้นึกไม่ออกเอาพระวิสุทธิเทพที่เป็นแก้วมาตั้งเลยมองเลยแล้วก็หลับตาใหม่ให้แวบ ออกจากบ้านวันนั้นผมเชื่อลองพูดผมนะจะมีความคล่องตัวเราก็โชคดีเราอะไรปะ เรามี backup หมายถึงว่า ของดีอ่ะที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมานะครับและทุกคนนี่นะครับผมยกขอเล่าอีกเรื่องนี้